ตำรวจได้รับแจ้งครับมีผู้บุกรุกเข้าไปในบ้านพักที่บ่มีคนอยู่อาศัยนะครับแล้วก็ได้เปิดแอร์นอนอยู่โดด้านในครับเจิงไปตรวจสอบพี่น้องครับนะฮะเล่าเสพยาจนว่าเพี้ยนพี่น้องครับบุกเข้าบ้านหรูเปิดแอร์นอนนะเป็นภาพขณะที่ตำรวจนะครับสภ.เมืองอุดรธานีพี่น้องครับเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านพักในซอยประชาสันติครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งก็เป็นที่พักแห่งหนึ่งครับของอ่าบริษัทแห่งหนึ่งครับได้ปล่อยให้เช่าแต่ก็บ่มีผู้เช่ามาโดนก็สามเดือนแล้วและก็ผู้ดูแลก็ได้เข้าไปตรวจสอบครับจนพ้อความผิดปกติว่ามีการเปิดแอร์ในบ้านปะนะ <laughs> เออบ่มีผู้เช่าก็ยังมีคนมาเปิดแอร์ก็เลยแจ้งตำรวจเข้าไปตรวจสอบครับแล้วก็พบชายคนดังกล่าวอยู่ในห้องนอนชั้นที่สองของบ้านนะครับจากการตรวจค้นพบว่ามีมีดทำครัวหนึ่งเล่มและก็ที่ผนังบ้านหลายแห่งครับมีร่องรอยขีดเขียนนะไว้หลายหม่องนะครับในห้องน้ำมีซองยาสระผมสองซองแล้วก็ตู้เย็นพบว่ามีน้ำแช่อยู่หนึ่งขวดพะนะ <laughs> ปาดปานเฮือนเจ้าของนะฮะ ชายคนดังกล่าวได้ให้การแบบงงๆว่าเสพยาบ้ามาตั้งแต่อายุสิบสามปีโอ้ยบ่ควรที่สิมาบอกอ้างคนแนวมูนี่นะครับ ก่อนหน้านี้ถูกจำคุกแล้วก็ถูกคุณใสพร้อมบ่ได้ว่าธรรมดาหลังจากถูกปล่อยตัว <laughs> ก็เลยเล่ร่อนมาเรื่อยๆจนเจ็บฝ่าเท้านะครับโอ้เป็นสตอรี่สร้างหนังได้บ่ได้ชีวิตเล่าก็ได้แล้วก็ปวดอุจจาระนะครับก็เลยไปอุจจาระที่หลังบ้านจากนั้นจึงได้เข้าไปล่องเปิดหน้าต่างพบว่าเอ๊ะบ่มีการปิดเอาไว้ดีนะก็เลยเข้าใจว่าน่าสิเข้าไปอาศัยได้นะกาสิไปนอนอยู่จักสองคืนเพิ่นว่านะครับเบื้องต้นนั้นตำรวจก็ได้เข้าไปควบคุมตัวชายคนดังกล่าวที่สภ.เมืองอุดรธานีครับแล้วก็แจ้งข้อหาบุกรุกและทำให้เสียทรัพย์นะจากการขีดเขียนข้อความทับสีบ้านหลายหม่องนะครับแล้วก็ควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายโอ้ยังไปขีดเขียนไปนอนซื่อๆกับยังบ่ปันใดยังไปทำลายของเขาอีกอยู่นะครับทำทำลายตัวเนาะไปขีดไปเขียนบ้านเขางามๆหรูๆไหมนะโพดโพอยู่ดอกเห็นว่าก็ได้นะฮะไปอีกข่าวหนึ่งครับนี่กะอ่านรกสิกินกระบาลเอาพี่น้องไงนะฮะ รวบชายเมายาบ้าตบหน้าตบหัวเจ้าอาวาสพนะปัดโทโพดโพพระได้นั่นนะมาเบิงครับชายปริศนาบุกหาเจ้าอาวาสถามเป็นหยังบ่มีเบอร์แม่ผมเอาเจ้าอาวาสก็ได้แต่งงครับเอาแม่โตเป็นผู้ใดน้องสิไปหูมีเบอร์หยัง <laughs> ก่อนลูกชายคนดังกล่าวสิตบหัวฉาดใหญ่เลยชายรูปร่างสูงใหญ่ครับใส่รองเท้าย่างเข้าไปในกุฏิพระนะครับแล้วก็ถามว่าทำไมไม่มีเบอร์แม่ของผมอ่ะผมว่า ซึ่งพระก็งงครับเบอร์อย่างน้อบาทที่นี่แม่ผู้ใดน้อเจ้าเป็นลูกผู้ใดก็บ่ฮู้ล่ะครับจากนั้นครับยังบ่ทันได้ไต่ถามไล่เลี่ยงว่าเจ้าเป็นไผมาจากไสครับนะชายคนดังกล่าวก็ใส่มือตบไปที่หัวของพระเสียงดังสนั่นเลยเปี้ยเนี่ยพระตกใจซะแล้วดึกโทรศัพท์มือถือใส่ชายคนดังกล่าวก็หันมาชกพระนะครับก่อนที่สิหลบหนีไปออกจากกุฏิพนะบังเอิญกล้องวงจรปิดครับจับภาพได้ชัดเจนเหตุเกิดที่วัดหอกองจังหวัดยโสธรนะครับผู้สื่อข่าวก็ได้ ไปตรวจสอบพบพระที่ถูกทำลายคือพระครูอมรโชติวิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดหอกองนะแล้วก็เจ้าคณะอำเภอมหาชนะชัยผู้เดนะฝ่ายธรรมยุทธพี่น้องครับได้ว่าว่าบ่ายๆของวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขณะที่นั่งอ่านข่าวอยู่ในกุฏินะครับกะ เห็นผู้ก่อเหตุขับรถเก๋งมาเด้มาจอดแล้วก็ย่างเขามาถามว่าหูเบอร์โทรแม่ผมได้จังใดนะครับตอนนั้นก็ได้แต่งงครับเพราะว่าบ่เคยรู้จักกันนะก็เลยก็บ่ได้ตอบอีหยังไปปรากฏว่าถูกตบไปหนึ่งเถื่อผลว่าจังสั่นนะครับแล้วก็เจ้าอาวาสยังแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.มหาชนะชัยและก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุไปก่อเหตุลักษณะนี้หลายพื้นที่แต่ก็บ่มีผู้ใดดำเนินคดีล่าสุดครับผู้ก่อเหตุถูกถามถูกตามจับกุมแล้วที่บ้านพักในตำบลเชียงเพ่งนะครับอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรทราบชื่อคือนายวิสรุตอายุสามสิบสองปีมีพฤติกรรมติดยาเสพติดนะครับ เคยเข้าไปทำลายพระในวัดเขตอำเภอป่าติ้วมาแล้วจากการสอบสวน รับสารภาพว่าได้เสพยาไปสองเม็ดนะครับเสพยาบ้าก่อนขับรถ ของน้องสาวไปที่วัดที่เกิดเหตุแล้วก็บุกไปทำร้ายเจ้าอาวาสนะพนักงานสอบสวนแจ้งสี่ข้อหาให้ได้แก่บุกรุกเคหสถานให้ใส่กำลังประทุษร้าย เป็นผู้ขับขี่ที่เสพยาเสพติดและก็เสพยาเสพติดพร้อมนะครับโทษกับจักสิซ้ำใดพี่น้องครับโอ้ยบ่เป็นพูดหน่อยๆเบิ่งในคลิปก็ได้ เราก็ได้เนาะน่าสิ ทำประโยชน์ให้สังคมหลายกว่านี้ครับอย่างน้อยๆขายไก่ย่างยังสิก็ยังได้ปิ้งไก่ขายให้คนเนี่ยเนาะแม่หรือว่ารวยอยู่แล้วก็ไปเห็นแนวอื่นที่มันนะครับซอยสังคมซะนะจะไปหาเสพทยาเนี่ยเสพแล้วไม่ใช่แนวเสียครับแม่นบ่ยิ่งไปก่อเหตุแบบนี้ครับเป็นคดีความยากใหญ่กันไปอีก โอ้ยนะฮะอีกข่าวหนึ่งคือกันครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวคราวหนุ่มถูกญาติเป็นตำรวจทำลายปางตายหาว่าบ่ให้ความเคารพนะครับยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนายทิเบตอายุยี่สิบเอ็ดปีครับนะถือผู้ชายสามคนทำการกดตัวลงกับพื้นแล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีตำรวจสภ.ชุมแพร่วมอยู่นำก็คือจาว่อมนะครับจากนั้น ทั้งสามคนกับพากันนำโตนายทิเบตเนี่ยขึ้นรถกระบะขับออกไปเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดที่ผ่านมาที่จังหวัดขอนแก่นเพิ่นว่าทีมข่าวก็ได้ลงพื้นที่นะครับไปพ้อกับผู้ได้รับบาดเจ็บคือนายทิเบตได้ถอดเสื้อออกให้เบิ่งครับผู้สื่อข่าวเบิ่งร่องรอยที่ถือรอยบาดแผลฟกช้ำนั่นล่ะนะครับตามร่างกายแขนขาและใบหน้าจากการถูกทำลายร่างกายพร้อมบอกว่าจาวอมนะคนที่ทำลายตนเองเป็นเครือญาติกันนะครับคือ คืนเกิดเหตุนั้นตนก็ได้ไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านอาหารส่วนจาวอมนั่นก็ได้ไปนั่งกินที่ร้านกับญาติญาตินะร่วมทั้งน้องชายแท้ๆของตนนำแล้วก็จาวอมก็อยู่ในอาการเมาบังคับให้ตนกลับบ้านแต่ตนกลับบ่ได้เพราะต้องทำงานจากนั้นตนก็เดินออกไปสูบบุหรี่นอกร้านก่อนที่จาวอมจะตามมาแล้วก็ใส่ด้ามปืนตบเข้าท้ายถ้อย จับใส่กุญแจมือ พาขึ้นรถกระบะพาตนกลับบ้านโดยให้ญาติของตนขับรถให้เพิ่นว่าระหว่างทางนะครับจาวอมก็ยังซ้อมตนอีกนะครับพร้อมก็บอกว่ามึงบ่ให้ความเคารพกูบ่ยกมือไหว้กูนะครับจากนั้นแล้วก็กระทืบต่อจนสลบ ฟื้นมาอีกเทื่อหนึ่งก็นอนอยู่ตรงแคร่หน้าบ้านของตนแล้วแต่หน้าที่ที่หน้าที่นั้น คนก่อเหตุก็ยังทำลายซ้ำอีกจนว่าหนำใจนะครับ ก่อนขึ้นรถจากไปยืนยันว่ามือนั้นบ่ได้หาเรื่องเอียงผู้ใดเด็ดขาดเพิ่นว่าด้านนายอำนาจพ่อของผู้ได้รับบาดเจ็บเราว่าจริงๆแล้วนั่นเมื่อเกิดเหตุนั้นภรรยาตนเองนั่นละบอกให้จาวอมกับญาติ นะครับซอยรับลูกชายกลับบ้านเนี่ยเพราะภรรยาเป็นห่วงลูกชายเขาเพิ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วก็จะทำงานบ่ไหวแต่กลับเกิดเหตุรุนแรงขึ้นนะพ่อของผู้บาดเจ็บก็มองว่าเขาทำเกินกว่าเหตุอยู่ดอกทั้งๆที่เป็นญาติกันนะครับนะตอนนี้อยากสิให้ดำเนินคดีทางกฎหมายพะนะนะฮะเรื่องนี้นะทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชุมแพครับก็ว่าว่าจากเรื่องที่เกิดขึ้นก็แต่สิตั้งคณะกรรมการขึ้นตรวจสอบจาว่อมแล้วเพิ่นว่านะครับกะจังซี่ล่ะพี่น้องญาติพี่น้องกันนะฮะขอลองกันนะครับนะ กะเออเฮาบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนาะนะจักว่าสิเป็นจังใดบางเทื่ออาจสิมีคำเว้าบางเทื่ออาจสิมีการใส่กำลังเฮาบ่ฮู้นำเว้าง่ายๆว่านะครับให้เขาเจ้าเบิ่งแย่งกันเองก็แล้วกันนะครับ <laughs> เรื่องถึงเจ้าหน้าที่แล้วไปอีกข่าวพ่อน้ำตาร่วงถือลูกสาวโกงเงินบีบให้ออกจากบ้านต้องไปอาศัย บ้านคนอื่นสุขหัวนอนเพิ่นว่านี่ล่ะนะฮะไปเบิ่งเรื่องนี้ครับเรื่องเงินเรื่องใหญ่ครับมีปัญหาเรื่องเงินย่ำใดนะครับกสิต้องเป็นจังซี่ละนะครับพอถึงกับน้ำตาร่วงครับถือลูกสาวโกงเงินไปสามแสนซ้ำยังด่าทอบีบบังคับให้ออกจากบ้าน นะต้องไปอาศัยอยู่บ้านคนอื่น นายโซนะครับอายุหกสิบสามปีเจ้าของ บ้านนะครับขอความเป็นธรรมกับทางเจ้าหน้าที่หลังจากกลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาโตเพราะว่าลูกสาวคนเล็กอายุสามสิบเก้าปีโกงทรัพย์สินและก็บีบบังคับให้ออกจากบ้านไป เป็นจนว่าไล่ที่อยู่อาศัยนะครับจึงได้ไปอาศัยบ้านคนอื่นสุขหัวนอนนะครับทางด้านนายยูโซนี่ครับได้เล่าให้ฟังว่าตนกับภรรยาคนแรกมีลูกนำกันสองคนกระทั่งลูกสาวคนเล็กอายุสองขวบได้เลิกกับภรรยาจากนั้นก็ได้พาลูกนะครับย้ายไปอยู่กับภรรยาใหม่ที่จังหวัดสงขลาต่อมาปีหกหกพี่น้องครับลูกสาวคนเล็กติดต่อมาขอยืมเงินนะครับเพราะว่าไปอยู่หลายปีแล้วมันออกไปจนว่าลูกใหญ่พี่น้องครับจนอายุสามสิบเก้าปีจากนั้นลูกก็มารับไปอยู่ด้วยที่ตำบลล้านคอยอำเภอป่าพะยอมจังหวัดพัทลุงนะครับเพื่อให้ซอยสร้างบ้านหลังใหม่ให้แน่ซึ่งก็ตนก็เริ่มสร้างบ้านบ่ได้มีอุปกรณ์อีหยังใดให้จักอย่างตนก็ต้องใส่ไปเส้นติดเงินไว้ที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างจำนวนเงิน สี่หมื่น บาท เมื่อถึงเวลากำหนดจ่ายลูกสาวก็บอกบ่มีเงิน <laughs> หลังจากนั้นเริ่มเบ้าจาประชดประชันบีบบังคับให้ออกจากบ้านนี่เป็นเรื่องของละเอียดอ่อนนะพี่น้องซึ่งกะนะฮะตนเป็นคนนับถือศาสนาอิสลามลูกกะอ่าอีหยังที่เป็นข้อต้องห้ามของศาสนาว่าไงกะเฮ็ดให้พ่อนะครับตนกะทนบ่ไหวก็เลยหนีไปอยู่บ้านหมู่บ้านคนอื่นนะครับเหตุการณ์ก็บ่จบครับลูกสาวก็ยังนำรถจักรยานยนต์พุ่งรถพ่วงข้างนะครับอ่ามาแลกกระบะของตนไป <laughs> อ้างจะเอาไปทำมาหากินโดยความหักลูกก็ให้ไปครับตนใจอ่อนให้ไปล่าสุดสิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาลูกแอบเอารถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปอีกครับทำให้เดือดร้อนเพราะบ่มีรถสิเฮ็ดแล้วนะครับรถสิทำงานก็บ่มีแล้วตนก็เลยไปตามทวงคืนกลับถืกด่าทอด้วยคำหยาบคายนะครับโดยหลังจากนี้ครับนายยุโซจะเข้าร้องเรียนกับหน่วยงานของรัฐนะครับให้เป็นคนกลางซอยเจรจาคืนเงินจากลูกสาวนะโอ้ยบ่ย่านบาปย่านกรรมเนาะ นะครับบ่ว่าศาสนาใดล่ะพี่น้องครับถ้าทำบ่ดีกับ บุพการีนี่บาปกรรมทั้งนั้นนะครับฉะนั้นบุพการียังอยู่เบิ่งแย่งให้ดีจะไปหาเหตุหาธรรมแนวโมนั้นมื้อนี้มันอาจสิบ่ส่งผลนะครับมื้อหน้าเฮาอายุหลายขึ้นเฮาอายุเป็นผู้สูงอายุเนี่ยมันสิไปสะท้อนตอนนั้นสิอยู่จังใดถามเนี่ยเออไปอีกจักข่าวหนึ่งพี่น้องครับนี่ก็หลานชายอุ้มตายตายายเจ็ดสิบปีและก็หลานน้อยอีกสองคนครับหนีตายหลังไฟไหม้บ้านพะนะโอ้ยปวดโพอีหลีนะครับไปเบิ่งครับไฟไหม้บ้านวอดทั้งหลังหลานชายอุ้มตาอุ้มยายนะครับวัยเจ็ดสิบปีแล้วก็หลานน้อยอีกเจ็ดขวบสองคนนะครับแล่นหนีตายออกจากกองเพลิงรอดตายวุดวิดครับคาดสาเหตุมาจากไฟฟ้าลัดวงจร ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดครับพันตำรวจโทตการอินสว่างสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองสุพรรณบุรีได้รับแจ้งเหตุนะครับไฟไหม้บ้านสองสั้นหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ห้า ตำบลทับเหล็กครับอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอบตทับตีเหล็กนะฮะอาสากู้ภัยเน่นแก้วทางทางหลวงสุพรรณบุรีและก็อาสากู้ภัยมูลนิธิเสมอกันสุพรรณบุรีเข้าซอยเหลือระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงใส่เวลาประมาณสามสิบนาทีเพลิงสงบลงแต่ว่าบ้านเสียหายทั้งหลังพี่น้องครับจากการสอบถามนางสมบัติอายุสี่สิบสองปีเจ้าของบ้านได้เว้าทั้งน้ำตาว่าก่อนเกิดเหตุครับตนบ่ได้อยู่บ้านดอกนะทางน้องชายได้โทรศัพท์มาบอกว่าไฟไหม้บ้านตนก็ตกใจครับจึงฟ้าวกลับมาเบิงเพราะที่บ้านมีพ่อแม่วัยเจ็ดสิบปีลูกชายอีกสองคนและก็หลานอีกสองคนอาศัยอยู่น้ำกันนะครับ ส่วนน้องชายนั่นก็บ่ได้ออกไปหาปลานะครับ และซึ่งลูกชายก็เป็นคนที่เห็นว่าไฟไหม้จึงฟ้าวแลนไปอุ้มตากับยายวัยเจ็ดสิบปีครับนะแลนออกมาจากบ้านนะผ้าหลานเจ็ดขวบอีกสองคนครับที่กำลังนอนอยู่ออกมาได้อย่างปลอดภัยข้อดีที่บ่มีผู้ใดเป็นหยังได้รับบาดเจ็บส่วนข้าวของในบ้านบ่สามารถเอาขึ้นได้จักอย่างครับถือไฟไหม้วอดไปทั้งเบิดเลยส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้เรื่อง ยังบ่ทันทราบแน่ชัดต้องรอให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับมาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกสาวหนึ่งก่อนเพิ่นว่าเบื้องต้นสาเหตุคาดว่าน่าจะเป็นการเสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มาไว้แล้วก็เกิดไฟช็อตหรืออาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรเนื่องจากก่อนเกิดเหตุผู้อยู่ในบ้านได้ยินเสียงไฟช็อตดังขึ้นจากนั้นก็ไฟก็ลุกนะครับไหม้ทั้งบ้านอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกับพิสูจน์หลักฐานนะครับจะได้ทำการตรวจนะครับตรวจสอบอย่างละเอียดอีกสาวหนึ่งเพิ่นว่ายังสั่นนะครับจังใดในความโศกร้ายก็ยังมีความโศกดีปนอยู่เนาะพี่น้องเนาะอย่างน้อยๆชีวิตยังมีได้ดำเนินกันต่อไปได้เบิ่งแย่งกันต่อไปบ้านก็นะมันได้ใหม่ไปแล้วเฮ็ดจังใดได้เฮาก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่ครับสิ่งเข้าของเครื่องใส่ผมว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบอ่าเกี่ยวกับนะสวัสดิภาพของประชาชนเพิ่นสิเบิ่งแย่งอยู่ดอกมั่งนะครับเข้าไปเบิ่งไปแย่งอยู่ดอกแย่งกันเด้อ